ไม่ต้องเก็บก็อยู่
เฮ้ยอันอันนี้ของ
อะไรป๊อปสวนไป
อันอันนี้หนังสือเก่าของคันเนปอนเนี่ย
ห้าหมื่นนะพี่
โอ้ยไม่
ได้ยินไหมโอ๊ต
ได้ยินพี่ราคาผมเชื่อว่าผมคิดไว้เลยว่าพวกพี่ต่อห้าหมื่นแน่นอนแต่มันไม่โดนไง
ต่อดีเนี่ยไม่ต่อถึงครึ่งอ่ะ
ที่เคยซื้ออ่านตอน
คนเจ้าของเงินยังสะดุ้งเลยมันจะต่อซะดีจัง มึงคิดอย่างเนี่ย
ตกใจมันผ่านสามหมื่นไปได้ไงวะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วรีบสับซะนะ
อันนี้คือคือเล่มเรียนนะ
ต่อดีนะ
เดี๋ยว
แกจะตัวซื้อผ้าแต่ประติว
มันเท่าไหร่นะ
แสนสามสองพี่ นี่เหลือเหรียญคู่ใจหนึ่งเหรียญครับเพราะอีวัสตหีบสองสี่แปดสาม ใครเอาสนใจติดต่อมานะครับเปิดไว้สองแสนสอง ราคาคุยกันได้พี่ราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่พี่ วันนี้คนที่ร้านแน่นมากเลยนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่
หลายองค์นะเอ้ยมีหลายเล่มนะ
สิบเก้าป่ะ อ่าสิบเก้านะครับก็คนเต็มร้านเลยครับ
มันลงขายเล่มสองพันกว่า
จะมาเหมาอีกแล้วนะครับ
อืม
นี่ก็จะมาซื้อ
แต่นักไม่แก่นะ
เห็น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 
นี่ก็จะมาขายนี่ก็จะมาซื้อนี่ก็จะมาเหมานู่นนู่นคนเหมามาอีกแล้ว
บางทีลงขายบางทีเปิดพอเก้าบางที
อ้าว
คนเหมามาอีกแล้วครับ
เฮ้ยแต่จริงๆมันมีหลายเล่มนะ
แต่
มีเยอะ
มาส่งหลวงว่ามันมันค่อยๆเอามาลงขาย
ใช่ใช่
นี่แล้วก็อันนี้คือ
มันเคยลงทีเดียวแล้วคนไม่ถามเลย
ทางบ้านส่งมาขายนะครับกำลังไล่แกะกล่องอยู่ตอนนี้ซื้อไปแล้วสามกล่องนะครับก็ส่งมาขายเงี้ยผมก็คัดและประเมินราคาให้นะครับ
โอ้โหแชมป์เลยแชมป์เลยครับ
สวยขนาดนี้ถึงหมื่นไหมเนี่ยสวย
อืม แชมป์เลย ลุงเลยอ่ะ
นี่ทางบ้านส่งมาขายก็จะราวๆนี้นะครับ
ป๊อปคำนวณราคาดิป๊อป
คำนวณแล้วฝั่งนี้
เหรอ ลองลองดูดิ
ก็อยู่นั่นเลย จริงๆก็อยู่น่าเก็บน่าเก็บนะบ้านเราโคตรเหนียวโคตรเหนียวอ่ะ
น่าเก็บน่าเก็บนะ น่าเก็บปะ
น่าเก็บไปเท่าไหร่เนี่ย
น่าเก็บ ชุดต่อมีผ้ายันด้วยนะ มีกี่ผืนไม่รู้
อ๋ออ๋อเป็นชุดด้วย อ๋อ
มีผ้ายันมีอะไรด้วย
ป๊อปที่ป๊อป
ช็อตฮาผ้าไปหลายช็อตเลยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย
จัด
จองจางจึ๊กจักจึ๊กจักอะไร มันเป็นยังไงนี่นี่นี่ ดูง่ายๆครับพระราชการนะครับนี่ไงไงนี่นี่เนื้อเหลืองนี่เนื้อแดงครับนี่มาคนละบ้านนะ
ขีดเส้น
นี่มาคนละหลัง อันนี้รัตนะครับ มีมาสามองค์ ส่วนนี้รัตนะ อยากมองตาเป็นมันเลยอยากซื้อสิ แม่คัดหน่อยเหรอ สองคนเท่าไหร่วะวันนั้นอ่ะห้าพันห้าพันห้า
ผ่านแล้ว
ห้าพันห้าประมาณห้าพัน
ซื้อตัวผมมาสามพันห้าเอง
เอาแล้วรีบเหมาเลยพี่รีบเหมาเลย
ไม่ต้อง
พี่น้องจัดเลย
รีบเหมา รีบเหมา อืม
เอาป๊อปเอาเบอร์เร็วๆดิ
ประเมินเสร็จสวนไปเลยนะ อ้าว
มีมือสวนด้วยเหรอ
ปล่อยมือแล้ว
ไม่รู้ ขายปะล่ะ
พี่สวนดีๆนะเดี๋ยวผมจะได้โต๊ะให้
สิ่งไหนจองโต๊ะไปยังอ่ะ
ยังเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะจองผมผมขอดูพระใกล้ๆก่อน ผมยังไม่ได้เก็บอะไรเลย
เอาห้าโต๊ะก่อนเลย
เออเออถ้าห้าโต๊ะก่อนนะบัตรขั้นต่ำห้าโต๊ะแล้วก็
อ่า
อ่าไอ้นั้นให้ผมโอนตอนไหนไอ้ห้าสิบอะ
ไม่สีบางเนี่ย ไม่เนี่ยอันเนี้ยผมก็เหมือนเคยเห็น
ก็เดี๋ยวใกล้ๆ
ใกล้ๆ
มันอยู่เล่ม
งาน
งานเนาะ
บางๆที่มันร้อยยี่สิบอ่ะ
กินเลี้ยงก็ได้วันกินเลี้ยงก็ได้หรือว่าถ้าสะดวก
อ่าเดี๋ยวผมไปให้ค่าที่ค่าสปอนเซอร์ครับ
ที่ลงกุมารมีกุมาร
อ่าถ้าสะดวก
ครับ
ไม่ดีด้วย
ก็ได้เลยได้
ไม่ใช่
ได้ครับ
ตลอดเนี่ยเอา
ไอ้ไอ้ไอ้เล่มนั้นมันไอ้ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอไอ้ของใหญ่ท่าไม้ไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
จองโต๊ะก็จอง
เอาติดติดกันดิ
เขียว
ไอ้ไอ้ที่
เอาเราทีมงานเดียวกันนะโอ้โห
ผมเบี้ยย่างอะไร
ทำไมอ่ะ
จองไปเลยแถวหนึ่งสิบตัว
ไม่รู้ผมจำไม่ได้
กลัวขายไม่ได้เหรอ
ก็มาแบ่งกันอ่าตรงนี้กี่
กลัว
เพราะว่าอันอันนี้มันลงไอ้นี่
ตัวกี่ตัวเงี้ย
กลัวขายดี
ด้วยไง
จองไปเลยสิบตัวมันจะได้แถว
กว่าไม่ได้หรอก
ใช่จีวรดอก
หนึ่ง
มันบอกมันกลัวขายดีกว่าผม
นี่พี่
อืม
ผมว่าเวลาไลฟ์สดอะเอาเอาพูดเกี่ยวกับเนี่ยงาน
พี่แมวผมเอาไปขาย
งานได้ได้ได้พี่
ประกวดด้วย เนี่ยแล้วจะเป็น
มีแต่เก็บก็อยู่
เฮ้ยอันอันนี้ของ
อะไรป๊อปสวนไป
อันอันนี้หนังสือเก่าของขั้นเนตรปอนไง
ห้าหมื่นนะพี่
โอ้ยไม่
ได้ยินไหมโอ๊ต
ได้ยินพี่ราคาผมเชื่อว่าผมคิดไว้เลยว่าพวกพี่ต่อห้าหมื่นแน่นอนแต่มันไม่โดนไง
ต่อดีเนี่ยไม่ต่อถึงครึ่งอ่ะ
ที่เคยซื้ออ่าน
คนเจ้าของเงินยังสะดุ้งเลยมันจะต่อซะดีจัง มึงคิดอย่างเนี่ย
ตกใจมันผ่านสามหมื่นไปได้ไงวะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วรีบสับซะนะ
อันนี้คือคือเล่มเมื่อกี้ไหม
ต่อดีนะ
อ่าผมบอกว่าผมถ่ายรูปพี่ดูว่าเดี๋ยวรอพี่ปอนก่อนพี่ปอนไม่จบเดี๋ยวผมขายให้
ร้อย ใบ ตอนที่ผมทำ
ก็ต้องพันสี่
ผมบอกผมเปิด
ทำพระ
ร้อยใบ
พี่ปอนไปสองหมื่น
มันมัน
อ่าพี่ปอนไม่จบเดี๋ยวผมขายให้ถ้าเขารู้ขายพี่ปอนสิบห้าเขาจะด่าเอาดิ
มันมาเป็นสามร้อยใบห้าร้อยใบพี่ต่อหนึ่งอ่ะพี่ผมตอนที่ผมทำพระก็แบบนี้แหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าขายพี่ปอนสิบสองพอแล้ว
สิบห้าพี่
อ๋อ
พระที่โรงงานผมให้
ต้องได้อะ
เดี๋ยวพี่ปอนก็ขายพี่นะพี่ได้แล้วแน่เลยสองพัน
ผมช่วยเชียร์นะ ผมคอแห้งนะผมคอผมคอแห้ง
ผมขายให้เลยได้ไหม ขายให้เลยสิบเจ็ดพี่จะได้สองพัน
ผม ผมคอผมคอแห้ง
แต่พี่ไปส่งเองนะ
ป๊อปต่อไปแล้ว
เอาดิได้กำไรสองพันน่ะ
ห้าหมื่น
หักหักถ้าหักถ้าหักถ้าหัก
ใช่ผมต้องไปส่งเองนี่ ผมต้องไปส่งเองผ้าหักเอง
ส่งโยนโยนคอหัก
ได้อยู่ โอ๊ตตกใจ
อะไรอะไร
ข้ามสามหมื่นไปได้ไงเปิดมาเจ็ด
ใจไม่อยากได้เลย
<laughs> ขนลุกเลยพี่ท็อป
ไปพี่ป๊อปคิดดู กระโดดไปห้า
ผมได้หาข้อทาง
มือมือใหญ่กว่ากูอีกทุกอย่างพี่ป๊อปมาเองนะพี่ต้องให้พี่น้องมาพี่
แต่ผมมีรูป รูปที่ที่อะไร
พ่อพระเอาไปผมขายเอาไป
เออ บ้าน
เขาเป็นคนขายผมไม่รู้อะไรเลย
ถามจริงไปแล้ว
สวัสดีครับพามาปล่อยปะครับ เชิญครับ
บ้างบ้างน้อย
นี่ครับลูกเพจเอาพามาปล่อยนะครับผม แทงกล้องไป
ออกได้เหมือนกัน
มาครับพี่กดถ่ายรูปไปด้วยนะพี่เอาไปลงหน้าเพจ
รูปได้มาแรง
อันนี้เป็นลูกย่อยหมดเลยครับ อันนี้ลูกพระเหรอพี่ อันนี้ลูกลูกพระไป
เป็นรูป
ขอขอดูหน่อยครับ
เป็นยันกับรูป
พยัญ โอ้สมมติเป็นพระย่อยอย่างนั้นเลยพี่
พี่ตีตีตีให้เท่าไหร่
มัน โอ้ใช่ผมตีเหมาเหรอ
อ่า
มันได้ถูกเลยนะพี่เพราะพระมันเป็นพระแพงของพี่มันไม่แท้เลยอะ เนี่ยกรมตำรวจกรมตำรวจเก๊หมดเลยอะพี่
เหรอ
ใช่อันนี้ก็ไม่แท้ ถ้าได้ได้ถูกเลยนะพี่ มีอะไรที่เป็นทีเด็ดไหม
โอ๊ตที่อยู่ผมนะโอ๊ตคุณ
ครับครับครับพี่ครับ อันนี้ไม่ได้เลยพี่ มันเป็นย่อยละเอียดเลยอะ พระที่จะขายได้พี่มันไม่แท้เลยอะถ้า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 เหมาเหมาได้นะพี่แต่ได้ถูก อืมเอากลับก่อนไหมพอซื้อผมซื้อได้ถูกนะ มันไม่แท้พี่
ไม่ใช่ชุดเนี้ยชุดเนี้ยผมผมขายไม่ให้เหมา
โอ้โหถูกถูกเลยพี่
ฮะ
ถูกถูก ผมจะไปซื้อยังไงอะพี่อย่างเงี้ยมันไม่มีราคาองค์ละ หลักสิบก็ขายไม่ได้พระมันย่อยอะ
รูป รูปให้ดูได้ไหม
รูปเก๊พี่รูปเก๊ อันนี้อันนี้พี่ปอนอันนี้อันนี้มันไม่แท้นะแท้ไหมไม่แท้ แท้ไหมอย่างเงี้ยอุทิม
ใช่ไหม
เออ อันนี้ไม่ใช่ แต่รูปนั้นนะเก๊ดูง่ายเลยพี่รูปปุทิมอ่ะ อันนี้คือถ้าขายก็ได้แค่แบบว่าผมซื้อได้เต็มที่ได้แค่สามร้อยอ่ะพี่พระมันย่อยอ่ะ พี่เอากลับก่อนเดี๋ยวมั้ง
สามร้อย
พระไม่มีราคาหรือจะขาย
สักสี่ร้อยได้ไหม
มันไม่ได้พี่พระมันย่อยจัด
เหรอ
เนี่ยครับดูนะมันไม่มีราคา ขายไม่ได้จริงๆพี่ ย่อยแบบละเอียดเลยอ่ะ
สามร้อยก็ได้ครับ
โอเค เอาโอนดีกว่าไหมมีมีมีแบงค์ย่อยไหมมีสามร้อยไหมหรือโอนโอนไปก่อนดิ
ไม่มีบัญชีเหรอ
มีใครมีเงินสด อ่าทางบ้านส่งมาอีกหนึ่งลังนะครับ อันนี้จังจังหวัดอะไรวะโพส
มีจานมีอะไรไหมไม่มี
หัวหินโอ้หัวหิน เฮ้ยหัวหินเพิ่งโทรมาหากูเมื่อวานเมื่อวานเอง นี่ส่งวันเดียวถึงเลยครับส่งเมื่อวานวันนี้ถึงเลยนะอันนี้จากหัวหินนะครับโทรมาหาผมอยู่มีพระอยู่ประมาณสามพันกองเขาบอก พาที่บ้านให้มาคัดให้หน่อย ก็จะเป็นราวๆนี้นะครับก็เดี๋ยวดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับว่าซื้อขายพระหน้าร้านยังไงนะครับมีทั้งซื้อและขาย นี่ครับซื้อขายหน้าร้านแบ่งปันนะพระขายพันหนึ่งขายหกร้อยไง
ดีดิน้องชายแบ่ง
นี่ ซื้อขายกันหน้าร้านเลยพี่ไม่ทันได้ไลฟ์สดแล้วมั้งหมดอีกแล้ว <laughs> สำหรับ FC นะครับใครที่อยากจะเจอผมนะ เดี๋ยวไปเจอผมอยากเจอตัวจริงผมเจอผมวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับงานประกวดพระเครื่องวัดกระทิงลายเดือนมีนานะครับ
เออ
สิบเอ็ด สิบสอง นะ
ไม่มีไม่มี
เจอผมแน่แน่นอนแต่ว่าจะเหลือพระไปให้เจอด้วยค่อยดูกันเดี๋ยวผมพยายามจะเก็บพระไปขายครับ
งั้นเอามาหกร้อย มาหกร้อย
สิบเอ็ด สิบสอง
เมื่อวานกำไรพระกิ้ง
โอ้พี่
จะได้ไม่ต้อง
ขอบคุณครับ
ครับ
หลวง
ยังติดเขาอยู่อีกสี่ร้อยนะ
หลวงพ่อแดง
เออร้อยยังติดเขาอีกสี่ร้อย
เออเขายืมมา
เมื่อไหร่จะให้เนี่ย
ปีอะไรยังไม่รู้เลย
ออกกล้องด้วยนะ อย่าให้ผมต้องเอ่ยคำว่า
ยังไม่รู้เลยปีอะไรสองบาทได้ไหม
หลวงพ่ออะไรนะกอขอลืมแล้ว
อ่าปุเที่ยงครับวัดระฆัง
สามบาทได้ไหม
ขายได้แค่กี่ร้อย
ตังมา
ขายได้กี่ร้อย
ดูแล้วโอ้ดูแล้วเป็น
ดูดิสามบาทตังมาร้องโอ้โหต่อเพื่อ
ไม่ใช่เป็นปีหนึ่งหนึ่งแน่นอนเลย
ไม่รู้ยังไม่รู้ปียังไม่ยังไม่รู้เลยหลวงพ่ออะไรเปิดเพราะพระศึก
เออเหรอ
ขายได้กี่ร้อยเนี่ย
เป็นพันนะพี่เป็น
อันเนี้ย
จริงไหม
จะเป็นเป็นพันพี่เป็นพัน
เขาหลอกผมซื้อไปผมร้อยร้อยเดียวเองเขาบอกเด็ดกอขอก็เยอะ
อันนี้อันนี้เขาจองอะดิพี่ เมื่อกี้โทรมาต่อพันแปดเนี่ยผมก็ขายไม่ได้พี่เขาจองไว้ ลูกค้าประจำด้วยอยู่ใกล้บ้านเลย
อืม
แต่ถ้าเขาไม่จบอะผมถึงขายได้
สงสัยซื้อองค์เดียวแล้ว
ร้านเราไปติดจองซะเยอะนะพี่ปอนเนาะ วี พี เยอะไงร้านเราอะลูกค้า วี พี ทั้งเลยในร้านผมเนี่ย
วี วี ไอพีอ่ะ
ไม่ใช่หรอ
ไม่ขายใครเดี๋ยวโกรธด้วยเออต้องบอกต้องคุยกับนิ่มนวลนะครับ ลูกค้าคนอื่นนี่
ทำไมพระนี่พักนี่เหรอ
อันนี้คือพาไลฟ์สดครับขายไปแล้ว นี่ไอ้คือเนี่ยติดราคาเนี่ยขายหมดแล้วครับ
อ๋ออันนั้นคือขายไปแล้วอ๋อ
อันนี้ก็คือของเมื่อคืนเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ผมที่ผมคัดลงเนี่ยผมจะมาไว้ไลฟ์สดไง
อันนี้
เนี่ยผมคัดเนี่ย ผมคัดเมื่อคืนเนี่ยไว้ไลฟ์สดให้ พี พี FC ผ่านเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับอย่าลืมนะเดี๋ยวถ้าจะไลฟ์วันไหนเดี๋ยวผมโพสต์บอก ถ้าพระเหลือให้ขายนะครับ
อันนี้ให้รวมไหม
เอาไปดิอยากได้ก็เอาไปเลยพี่
ใจดี ออกออกวิดีโอนี่ใจดี จะเล่น
ลุงนี้ให้ถ่ายตั้งนานแล้วนะพี่
กูจะเล่นนี่วันนี้ดูดิ
ดาวตกเว้ย
อันนี้ดาวตก
ถ้าเราเคาะทำบุญแล้วมั้งเราดวงตกแล้ว
เฮ้ยเห็นไปทุกอาทิตย์เลยนะเดี๋ยววัดนู้นวัดนี้เลย
ช่วงนี้ต้องทำบุญบ่อย
ไม่ขายได้ ลืมแล้ว
จาก
อาซูมินโอแล้ว
จากจาก เอ็ม วี พี เป็นเป็นปลาร้าเนี่ย
เออโอ้จบกัน
ลดเท่าไหร่นะเมื่อกี้
หกสิบห้าครับพี่ แต่พี่หยิบเพิ่มอีกตรงนี้นะ
จะ
อันนั้นไหนไม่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 เชื่อผมยังสูตรรวม
จะต่อหกหมื่นด้วยรวมนี้ด้วย
ไม่ได้พี่ทุนหกหมื่นไม่ได้พี่ทุนหกสิบ โอ้ยนี่อีกเหรอ
ผมว่าสองร้อยเอง
ไม่ได้พี่ อันนี้ไม่ได้
อืม ไม่ลดเลยเหรอ
ได้หกสิบห้าเลยพี่ผมให้พี่หยิบเพิ่มด้วยนะ
แล้ว เดิมบางอ่ะ
เดิมบางได้เจ็ดสิบเลยพี่เน็ตๆเลยมีคนซื้ออยู่แน่ๆเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามไม่มีแน่นอน
ห้าหก
เลยเนี่ย
ก็
คนรอต่อพี่เนี่ย
ลดไปห้าพันแล้วกัน
โอ้ยลดซะเยอะ
ลดรวมพระเหมาด้วยไงพูดถึงอ่ะลด
เนี่ยนี่จ่ายไปแล้วนะ นี่จ่ายแล้วนะ
จ่ายตอนไหนอ่ะพี่
โอนไปแล้วไง
ลดแค่ห้าพันครับ
แค่ห้าพัน
ดูนะครับคนรวยเขาพูดกับห้าพันแค่ห้าพันครับนี่แค่ขนขา
อืม หาแทบตายก็ไม่ได้ห้าพัน
ขนขาของคนรวยเขาไม่ร่วงแน่นอนครับแต่สำหรับผมนี่โล้นเลยอะ
เนาะ
ไม่ได้พี่เอางี้ผมลดให้พี่สองพัน
สามพันแล้วกันสามพัน
สองพันพี่สองพันให้กำไรผมเพิ่ม
ลดค่าเหมาด้วยสามพันแล้วกัน
ทำไมพี่ทำกับผมเงี้ย
ไม่ทำหรอกโห
ลูกค้าครับ
ได้ไปหลายคนแล้วเราอะ
ร้องไห้แล้วเสียใจ
เนาะลดไปสามพัน
ลูกค้าครับ
เหลือเท่าไหร่ไม่รู้
แล้วหยิบพาเพิ่มอีกนะครับลูกค้าครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เป็นหกสิบห้าหกสิบห้ากับหกสิบเจ็ดหกสิบห้าหกสิบเจ็ดเป็นแสน แสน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 สามสอง
แสนสามสอง
องค์นี้หมื่นเจ็ดก็พอดีแสนสี่
ตรงไหนเจ็ด
เฮ้ยแสนห้า มองอะไรพี่มอง
หันมาทางนี้บอกตาไปดูพี่ จบ เดี๋ยว
จะมาหมื่นเจ็ดจะซื้ออยู่หมื่นเดียวเลยนะ
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้แยก
ไม่ได้พี่ หมื่นเจ็ดผมขายได้เลยเนี่ย
แยกบังเออใส่ลังใส่ลัง
ผมส่งปุ๊บผมผมขายได้เลย
ให้ป๊อกเดี๋ยว
รอซื้ออยู่เนี่ยรอซื้ออยู่แต่ตอนเนี้ยผมบอกเดี๋ยวรอพี่ปอนก่อนเพราะพี่ปอนเขาเอ็ม
อันนี้
วี พี
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนคนอีกแล้วเหรอ
มันจะมี วี ไอ พี นะแต่ เอ็ม วี พี สูงสุดแล้วแต่ขั้น
โอ้ย
อันนี้เขาเขา เอ็ม วี พี ไงต้องให้เขาก่อนใหญ่สุด
ใหญ่แต่ตัว
อืม เดี๋ยว
ใหญ่แต่ตัวซื้อผ้าแต่ประติว
มันเท่าไหร่นะ
แสนสามสองพี่
ถึงเหรอ
ถึงที่หกสิบห้ากับหกสิบเจ็ด
แสนสามสอง
ถึงเหรอ ใจก็จะ
แสนสามสองเดี๋ยวเอาไป
ถ้าปีนี้ตั้งใจจะเก็บเงินกู้บ้าน
แปดหมื่นเท่าไหร่วะนะ ที่เหลือพรุ่งนี้จ่ายก็ได้
ได้พี่ได้ได้ได้อันนี้ก็จบดีลไปอีกหนึ่งที่นะครับเอ่อขายพระกวยหนึ่งองค์แล้วก็พระเหมาไปแสนสามสองนะครับก็พระเหมาก็จะเป็นประมาณนู้นไปแพนกล้องแล้วพี่ก็ดูดิว่าเขาเหมาอะไรไปอันนี้เพิ่งซื้อได้แค่ หนึ่งวันครึ่งนะครับก็โดนซื้อเหมาต่ออีกแล้ว <laughs> ซื้อได้แค่วันครึ่งครับไม่เป็นไรของรออีกในรังอีกเพียบเลยยังไม่ได้แกะ แล้วก็บนนู้น บนตู้บนตู้แล้วก็บนตู้นะครับบนตู้ อันนี้ก็สี่พันพี่
กูยิ้มว่ะ
ยิ้มหนองบัว
โอ้สี่พันนะโอเคเอ้ย
ไม่ใช่
แต่จังเลยพี่
เดี๋ยวโอนเลย
เขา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 คืออะไรอะพี่คาดเอว
ไหว
ตะกรุดข้าวเอวครับ
อ๋อคาดเอว
เยอะขนาดยังไม่พอใส่พระเลยพี่เออคนมาขายทั้งวันเนี่ย
อ่าพี่ขายประจำเลย
อันนี้ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ทุกอย่างยกเว้นถาดแดงพี่ นี่เหลือเหรียญคู่ใจหนึ่งเหรียญครับเพราะอีวัดสตหีบสองสี่แปดสาม ใครเอาสนใจติดต่อมานะครับเปิดไว้สองแสนสอง ราคาคุยกันได้พี่ราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่พี่ เขาเรียกว่าหนุบร้านร้านร้านผมเปลี่ยนชื่อร้านนะครับเป็นหนุบหนับพระเครื่อง เนี่ย พระทาบ
เอาเมื่อกี้เจ็ดร้อยอันนี้อะไร
สองพันพี่
สั่นเลย
ชุดนี้แพงชุดเครื่องราง ทางของฝุ่น
เอานี่ หลวงพ่ออะไรเอ่ย
เอาเอาหลวงพ่ออะไรวะจำไม่ได้ละ
ขี้เกียจว่ะ
เออผีเกียม กองเพลก็ไม่เอาไปกองเพล
ของเพน
เอาออกดีกว่าเว้ย โอ้วันนี้วางเลย นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เป็ดเข้าเป็ด
ครับ
เฮ้ย
ครับเฮีย
อยู่ร้านโน้นเหรอ
ครับ
หมดยังอ่ะพี่น้องเหมาหมดยังอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วพี่นาฏพี่นาฏปะเนี่ย
เรียบร้อย
ใช่
หมดแล้วพี่
ไอ้คุยเออว่าว่าว่าจะเข้าไปไม่เป็นไรงั้นไม่เข้าไปแล้วไม่
นี่ชุดใหม่ชุดใหม่มาก็จะโดนเหมาอีกแล้วเนี่ยพี่
ไม่เป็นไรเอาแล้วแต่จังหวะใครได้ก็ได้ไป
โอเคแก แกบอกว่าไม่ต้องไปขายเดี๋ยวแกขายเอง เนี่ยเลี่ยมทองต้องขายผมแล้วสี่พันอ่ะ
ครับ
อะไรอ่ะได้อะไรบ้าง
อืมก็ ไปเรื่อยๆมั่วตัวเหลง
โมโตเหลงไปเออชั่วโมงนี้ไอ้เฮียอะไรมากมาย
อืม
เออไอ้เฮียมึงไม่ต้องคิดอะไรมากมายแล้วกูล่าสุดกูเห็นอะไรวะ หลวงพ่อเงินส่งงานอะไรไอ้งานสามพันล่าสุดอะติดรางวัล
อืม
เอาไปแห่ขายเทียนเทียนตีเก๊กันแถว
เอา
มันไล่ไส้เด็
แล้วใครรับผิดชอบวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่ยังไงอะควยวงการ
มันไล่ไส้ดิอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยติดรางวัลไอ้เหี้ยแต่ว่ามาขายแต่ช่วงเทียนเทียนตีเก๊
เออ
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งปวดกระบาลอยู่
หนุบหนับพักเครื่อง
นี่นะฮะ
ว่ากันไป
ครับ
โอเคโอเค
ครับเฮีย
ครับครับ
ครับ
สิบสามพี่ เป็นสองพันไปดิ
แปดพอสิบห้า
หืยถูกไปพันหนึ่ง
เฮ้ย
พันหนึ่งได้อยู่พี่ เกินเลยแล้ว
หมดแล้ว หมดแม็กแล้ว นะนะสิบห้าจบ
ดูดิครับบังคับซื้อ เฮ้ยเขาเรียกว่าบังคับขาย
บังคับขายไม่ใช่บังคับซื้อ
น้ำตาจะร่วงยังไม่ได้จับพระสักองค์เลยเนี่ยผมซื้อมาเนี่ย
อืม คุยคนเดียวเลย
คุณโยก็เล่นได้
คนนู้นก็เล่นได้คนนี้ก็เล่นได้ เจ้าของอะ เล่นเลยไม่ได้เล่น
เก็บของ
ไปแล้วครับ
โอเคครับพี่เป็นเท่าไหร่สิบห้านะ
ห้าที่แบบ
ไม่เหลืออะไรอ่ะทั่วมันก็ขายได้ไหมนะ
ขายได้พูดถึงอย่างเงี้ยผมตีประมาณหมื่นห้าหมื่นห้าแล้วอันเนี้ยผมคิดให้ห้าพันเลยนะ
อือหือ โอ้โห กินให้ซะเยอะเลยเนาะ คิดเอา
แล้วโอ๊ตโอ๊ตคิดได้เท่าไหร่
ไหนเนี่ยเหรอ
เออ
โอ้โหพี่
โอน
ไม่ใช่
<laughs>
เครียดเลย
ไม่รู้ใครหลอน
แปดสิบสอง
ตังมา
โอ้ยกำไรกำไรสองพันสี่พันเองเหรอ
ยังยังเหลืออีกฝั่งอีกนิดนึงเอาเร็วๆ
ไม่ใช่โอ้โหเร็วๆพี่พาบ้านนะพี่
พระบ้านแต่มันไม่เหลืออะไรที่จะพอขายได้แล้ว
เอ้ยพี่มันยังเหลืออีกตั้งตึ๊บตับตึ๊บตับเลยนั้นอะ
มีอะไรที่ขายได้วะชุดเนี้ย ห้าร้อย
โหพี่มันถูกไป
เจ็ดร้อย
สามสามสองแล้วกัน
สามหมื่นกว่าซื้อไม่ไหว
โหพี่ไม่รอดดีกว่า
จริงตอนนี้พระอยู่ที่สองหมื่นกว่าบาท
เฮ้ยพี่
แต่จะสองหมื่นเท่าไหร่แค่นั้นเองพระเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
ฮะ
ใช่
เฮ้ยพี่เอาดีๆ
อืม
เอาดีๆดิพี่
จริง
สามถ้วนแมว
ก็ยังไม่รอด
โหกำไรหน่อยเดียวเองนั่นน่ะกำไรหมื่นนิดๆเองชุดนี้ผมกะกำไรจังๆเลย
ยังไม่รอด มันไม่มีของ
นี่รอเขามาตั้งอาทิตย์กว่า
ชื่อไว้ให้ครับ
ถึงดิ
เอาไปยี่ห้าพอ
โหพี่
พอพอยี่ห้า
เมื่อกี้ก็หายไปสามพันแล้วนะ
มันมันเกินเกินไม่ได้แล้วอันนั้นก็ซื้อล้นเลยลง
ล้น
เลย
ล้น
อืม
ล้นรถแล้วดิเออไม่ได้ล้นราคาล้นรถโอ้
ล้นรถ <laughs> นั่นแหละ
โหยี่ห้า
ยี่ห้า
เมื่อกี้ซื้อมาสองบ้านเท่าไหร่
สองหมื่นสี่สองหมื่นสี่แล้วเราขายไปแปดพันแล้ว
แบบ โอ้ หมื่นสี่แปดพันยี่ห้าสามหมื่นสาม
คือคือกำไรหมื่นกว่า อืมกำไรเก้าพันฝั่งนู้นอีกนิดหน่อยก็หมื่นหนึ่ง
โอ้
ยังหายใจไม่ถึงสามทีได้กำไรหมื่นหนึ่งแล้วไปเดี๋ยวโอนให้เลยสองหมื่นห้า
เอายี่หกแล้วกันมันจะไม่ใช่มันก็ได้กำไรมันจะได้
พอพอพอยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้า
ไม่ได้กำไรหมื่นหนึ่งต้นท้วน
พอแล้ว
มันจะได้กำไรหมื่นต้นท้วน
อืมหาเงินไม่ทันแค่นี้แหละ
โอ้ไม่เป็นไรโอนตอนไหนก็ได้
ไม่เป็นไรโอนตอนนี้เลยจบสองหมื่นห้าจบ ยังไม่เอา กระโปรงกระเป๋ามาใส่อีกเลยเนี่ย
น้ำตาร่วงครับ นี่แหละเหตุผลเหตุผลที่เขาไม่อยากให้ใครอยู่หน้าร้านตอนเราซื้อพระจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
ก็โอนเงินคืนมาแล้วกัน มันยังไม่โอนไป
โอเคพี่ วันนี้ก็ซื้อขายพระมาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะครับวันนี้เปิดร้านไว้ก็ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วครับก็ยังไม่กลับกันเลยยังมีอยู่ตรงนู้นอยู่นะครับหันไปดูยังมีตรงนู้นอยู่นะครับยังไม่กลับกันเลยนะครับก็เมื่อกี้ก็ได้ซื้อมาอีกสององค์นะครับเป็นกุมารหลวงพ่อเต๋เอ้เป็นนางกวักหลวงพ่อเต๋นะครับรุ่นแรกนะครับแล้วก็เป็นกุมารปู่แย้มวัดสามงามนะครับฐานเก้า นี่ก็องค์ละหลายตังค์นะครับก็ใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับสำหรับวันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศในร้านนะครับพี่ว่าซื้อขายพระทั้งวันครับซื้อมาขายไปพี่มันซื้อเสร็จปุ๊บมีคนเหมาต่ออะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับก็ซื้อทุกวันซื้อทุกอย่างนะครับใครมีพระแล้วก็ขนมาขายผมได้เลยนะพี่ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระผงพระบูชาเครื่องรางพยันผมยินดีรับเช่าทุกแบบนะครับผมตั้งแต่หลักสิบยันหลักล้านซื้อเป็นองค์ให้ราคาหลักสามร้อยขึ้นไปเนี่ยผมจะคัดคัดเป็นองค์ให้แต่ถ้าเนี่ยเป็นลูกย่อย หรือพระเก๊เงี้ยผมก็จะตีเหมาไปเนี่ยอย่างเงี้ยไปดูกองนู้นไปให้พี่เขาดูในลังอย่างเงี้ยส่งมาเป็นสี่ห้าพันองค์ครับแต่มันเป็นพระย่อยหมดเลยเนี่ยผมเหมาให้แค่สามพันนะพี่แต่ผมก็ซื้อให้นะบางคนบอกว่าอุ้ยส่งมาตั้งเยอะทำไมถูกจังก็คือพระไม่มีราคามันก็ต้องตีเหมานะพี่บางอย่างขายไม่ได้เลยแต่ผมก็ยังช่วยเหมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก๊หรือพระย่อยก็คือต้องเยอะๆอย่างเงี้ยผมผมตีเหมาให้ได้อย่างเมื่อเช้าก็มีเก๊บ้างแท้บ้างก็หมื่นกว่าบาทก็มีครับอะไรประมาณนั้นนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า ห้า แปด เก้า ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ แอดนะครับมีแอดด้วย แอท เอ โอ ที สาม แปด หก ห้า นะครับผมเพจพระบ้านทั่วไทยร้านผมเปิดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนในทุกๆวันยกเว้นผมออกไปซื้อพระต่างจังหวัดนะครับผมใครที่จะขายพระผมก็ส่งรูปมานะครับพี่แบบว่า present ตัวเองอยากจะขายพระก็เอาพระทั้งหมดที่วางรวมกันแล้วถ่ายภาพรวมเลยว่าพี่มีพระแบบนี้ขนาดนี้นะสนใจมาดูไหมถ้าดูแล้วได้เสียเป็นแสนๆเนี่ยผมไปถึงบ้านแน่นอน หรือถ้าใครใจร้อนวิ่งมาหาผมที่ร้านได้นะครับผมก็ปักหมุดไปเลยหมู่บ้านอิตตินี่พาร์คห้านะครับแยกเกเส้นสามสามสองนะครับหรือจะส่งพระมาหาผมก็ได้ทางเคอรี่ไปรษณีย์หรือแฟลชอะไรทักมาขอที่อยู่ส่งพระมาขายได้หมดได้ทุกรูปแบบได้ตังค์เหมือนกันหมดนะครับผมประมาณนี้นะพี่ก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับผมใครมีพระก็ยินดีรับเช่านะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะพี่สวัสดีครับ